เฉลิมพระชนมพรรษานฤบดินทร์ ทศมินราชาพระทรงศรี ปกพาราเปี่ยมยิ่งพระบารมี ทั่วธานีไทยรุ่งเรือง เมืองเกริกไกล ทรงสืบสาน รักษามาต่อยอด ทรงเกื้อหนุน เนื่องตลอด สรรเสกให้ เกษตรวิทยา เพื่ออาณาประชาไทย จิตอาสาด้วยหัวใจทำความดี น้อมไตรรัตน์ เทพอวยชัย ไทยทั้งผอง โปรดคุ้มครองบันดาลสุขเกษมศรี ชนมายุ ยิ่งยืนนาน พระภูมิ ทุกทิวาราตรีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายกสมาคม วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคม วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์